ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับคนปีมะโรงนะครับ น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับ จะมีโลกใบใหม่สดใสขึ้น ก้าวหน้ามั่นคงขึ้น เดินทางไกลนะครับ อาจจะไปถึงต่างประเทศเลยก็เป็นไปได้นะครับ โอกาสของการงานโดดเด่นมั่นคงขึ้น การเงินจะร่ำรวยนะครับ ส่วนรายละเอียดของดวงมีอะไรบ้างมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ชาวปีมะโรงครับ คลิปนี้ก็เป็นการพูดคุยถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะโรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจ มีอะไรที่ควรระวังสิ่งดีๆ คืออะไรบ้างนะครับ ก็มาบอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆ ท่านที่เข้ามาดูนะครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันนะครับ เพราะว่าเป็นการพูดถึงดวงแบบไม่ได้จำเพาะว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับ ก็ตามที่ขึ้นแอดไลน์มานะครับ ก็สอบถามได้ครับ เอาละครับ ทีนี้มาดูว่าดวงคนปีมะโรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ จะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตมีอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับ นั่นคือเรื่องงาน เส้นทางการงานจะเป็นอย่างไร มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสิบไม้เท้านะครับ อันนี้งานใหญ่ งานเยอะนะครับ จะได้รับผิดชอบ มีงานสำคัญสำคัญเข้ามาทำนะครับ ไม่ว่าทำงานประจำหรือว่าทำงานส่วนตัวนะครับ คือโอกาสมันงานเข้านะครับ รับงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ตำแหน่งหน้าที่ก็ดี งานใหญ่ๆก็จะเข้ามา การเจรจาการงานจะประสบผลสำเร็จแม้ว่าอาจจะต้องเหนื่อยนะครับ คือคนเรานะทำงานมันมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นกว่าเดิมมันก็ต้องเหนื่อย บางทีก็อาจจะล้านะครับ อันนี้ก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ด้วย ต้องเข้มแข็งในเรื่องของสภาวะอารมณ์จิตใจนะครับ และก็อย่าลืมต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่างานเข้านะครับ รับงานมากๆนะครับ ภาระเพิ่มขึ้น แต่จุดดีคือความมั่นคงในเรื่องของสิ่งที่จะตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาระหน้าที่การงานการเงินอะไรต่างๆที่มันตามมาครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสี่ถ้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องอารมณ์หวั่นไหวในบางเรื่องบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นประเด็นของการดำเนินเกี่ยวกับความรักนะครับ อาจจะยังไม่ลงตัวมีความคาดหวัง ก็ชีวิตก็อาจจะมีปัญหาทางด้านนี้อยู่นะครับต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ เป็นหกถ้วยนะครับ จุดเด่นอีกประการหนึ่งในเรื่องของงาน คือการแก้ไขปัญหาจากอดีตนะครับอะไรที่เคยผิดพลาดอะไรที่ไม่เคยที่เคยไม่ดีมาก่อนนะครับก็จะมีช่วงเวลาในการแก้ไขได้นะครับพอถึงจุดหนึ่งก็คือเปลี่ยนแปลงแก้ไข อาจจะมีช่วงเวลานะครับคือวันนี้เรารู้สึกว่าแย่ไม่ดีแต่ต่อไปอีก สองสาม วันเราจะเห็นทางเราจะแก้ไขได้นะครับโอกาสก็จะเพิ่มเข้ามางานเยอะขึ้นมากขึ้นงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็เข้ามีเพื่อนฝูง นำงานมาให้ทำผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมอันนี้ก็ดีเยี่ยมนะครับ และรวมไปถึงเรื่องของรายได้การเงินด้วยนะครับมีโอกาสจะได้รับเงินแบบฟุกๆรับเงินแบบไม่คิดว่าจะได้ ก็เป็นเรื่องที่เรามีส่วนที่ดีๆเข้ามานะครับรวมทั้งเรื่องของการดำเนินชีวิตในข้อที่มัน ผิดพลาดรอคอยการแก้ไข ก็มีโอกาสนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สองในเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการงานด้วยนะครับมีสี่ไม้เท้าเริ่มต้นจากคำว่ารอ แล้วจะได้รับโอกาสได้รับความสมหวังนะครับบางคนรองานรอเงินก็จะมีโอกาสที่ดีตามมานะครับการที่จะทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็เริ่มต้นได้ดีการค้าขายการสร้างอาชีพนะครับมีจุดเปลี่ยนมีจุดของการเริ่มต้นที่น่าพอใจ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินก็เป็นราชาไม้เท้านะครับอันนี้ก็งานนะครับมีงานมีเงินมีความโดดเด่นมีความมั่นคงมีโอกาสดีๆนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เชื่อมโยงถึงกันแบบเด่นชัดมากนะครับคืองานก็จะส่งผลต่อรายได้ให้มากขึ้นนะครับงานใหญ่ๆผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับดีเยี่ยม ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นสิบ ถ้วยนะครับอันนี้ก็ดีเยี่ยมนะครับสมหวังนะครับอันนี้คืองานเลี้ยงงานฉลอง ฉลองเรื่องงานฉลองเรื่องเงินรายรับรายได้กิจกรรมดีๆนะครับอันนี้เป็นอารมณ์จิตใจความสุขความสมหวังชีวิตเดินหน้าต่อไปแบบดีมากครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สามเรื่องความรักจะเป็นอย่างไรนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสี่ดาบนะครับ ความรักถ้ามองไปที่สี่ดาบนี้นะครับก็อาจจะต้องรอนะครับด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับสำหรับคนที่กำลังรอเกี่ยวกับความรักนะครับก็เหมือนกับสี่ถ้วยที่รอนะครับก็จะมีเรื่องของช่วงเวลาเรื่องของความยังไม่ลงตัวเรื่องของข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยได้รับการแก้ไขหรือว่าอาจจะช้าไปนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องรอรอเวลานะครับอย่าเพิ่งใจร้อนอาจจะมีเหตุมีผลของเขาอยู่นั่นแหละว่าคืออะไรเป็นอะไรนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สอง ในเรื่องความรักนะครับเป็นอัศวินเหรียญนะครับนี่ก็นิ่งๆเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไปสุขุมนะครับเพื่อที่จะทำให้อะไรมันดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื่อมโยงถึงความรักเชื่อมโยงของครอบครัวอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอาจจะทำอะไรมันผงผางแบบอ่าแบบ ที่ตามใจตัวเองมากก็ไม่ดีนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นห้าเหรียญนะครับอันนี้เรื่องที่ควรระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับภายในครอบครัวที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของความรักความพอใจความอะไรที่มันเข้ามาในช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับเกี่ยวกับความรักนั่นแหละคนที่เรารู้สึกชอบพอรักใคร่หรืออะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายด้วยนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สี่นั่นคือเรื่องของอุปสรรคเรื่องของแนวทางสุขภาพนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง เป็นเก้าดาบนะครับเก้าดาบคือความเครียดนะครับจะมีความเครียดจากเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบนะครับอาจจะมาจากภายนอกสถานการณ์บางอย่างส่งผลต่อการดำเนินชีวิตต่อการงานต่อสุขภาพความวิตกกังวลเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ต้องหาวิธีการรับมือการแก้ไขปัญหานะครับคือเรื่องบางเรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเราแต่ว่ามันมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของตัวเรานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับแนวทางชีวิตจะโดดเด่นขึ้นนะครับเป็น The World นะครับนั่นคือโอกาสที่ดีเยี่ยม คนปีมะโรงนะครับคือปีของการเปลี่ยนแปลงปีของการเดินทางปีของการเดินหน้าสู่ความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเจอปัญหาก็จะแก้ไขปัญหาได้นะครับเจออะไรที่เข้ามาก็จะเป็นอุปสรรคเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่แนวทางก็คือการเดินหน้าต่อไปมีโอกาสเดินทางไกลประสบความสำเร็จได้รับโอกาสใหม่ๆมีงานมีความรุ่งเรืองมีการเงินที่ดีมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอันนี้คือการผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นมรสุมมีความสดใสในชีวิตครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นชาริออตนะครับนี่คือดวงของการเดินทางด้วยนะครับเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงที่ทำงาน คืออนาคตสดใสรออยู่นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเข้มแข็งหนักแน่นในการดำเนินชีวิตนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ทีนี้ยังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามนะครับเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับคนปีมะโรงนะครับเป็นสเตรงนะครับนี่คือบทบาทสุภาพสตรีที่เพิ่มเข้ามานะครับคือความเข้มแข็ง ไม่ใช่รอให้คนอื่นมาช่วยเหลืออย่างเดียวนะครับจะมีลักษณะของคนที่ พร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะแก้ไขมีความเป็นผู้นำประมาณนี้ด้วยนะครับ สรุปดวงคนปีมะโรงในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า นะครับ การงานจะดีขึ้น ตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบหรือไม่ก็งานใหญ่ๆงานเข้ารวมทั้งโอกาสที่ดีคือการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการงานจากอดีตก็จะผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับจะก้าวสู่จุดใหม่จุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นผ่านอุปสรรคเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศชีวิตดีขึ้นการงานรุ่งเรืองขึ้นเส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการงานคืองานเด่นเงินดีมั่นคงร่ำรวยโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆก็เพิ่มขึ้นตามลำดับตามความรู้ความสามารถตามลักษณะของการงานที่มั่นคงขึ้นนะครับเส้นทางความรักอาจจะเริ่มคำว่ามีปัญหาบ้างนะครับแต่ไม่ถึงขนาดว่าจะต้องแยกกันอยู่ต้องต้องหันหน้าไปคนละทางอาจจะเป็นช่วงเวลาของการรอคอยปรับความเข้าใจกันบ้างอะไรบ้างนะครับค่อยใจเย็นๆในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโอกาสที่จะกลับมาโอกาสที่จะเข้าใจกันยังมีคนที่รอความรักก็ยังมีนะครับคนรักกลับคืนมาแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันนะครับสุขภาพก็ต้องระวังนิดหนึ่งมาจากงานนะครับมาจากความเครียดด้วยนะครับและก็ใจเย็นๆในการฟื้นฟูสุขภาพนะครับโอกาสคือความมั่นคงความมั่งคั่งความร่ำรวยสำหรับคนปีมะโรงครับ เอาละครับก็บอกเล่าเรื่องราวดวงของคนที่เกิดในปีมะโรงในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็อย่าลืมนะครับใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่มาดูและยังช่วยกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยและกดติดตามสำหรับท่านที่มาดูใหม่นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้ชาวปีมะโรงเตรียมตัวรับมือกับปีใหม่สดใสขึ้นกว่าเดิมก้าวหน้ามั่นคงขึ้นสมหวังทุกเรื่องทุกอย่างนะครับสวัสดีครับ